สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ครับ
ฮาน่าลีวิสค่ะ
กระแสดีมากครับดีดี่ตั้งแต่มีข่าว
ใช
fitting ออกมาแล้ว แล้วก็ล่าสุดรู้สึกว่า teaser ของละครเรายอดวิวจะสูงสุดด้วยนะใน YouTube
ใช่ค่ะ มีแต่คนชมเนาะแบบ teaser ออกมาคือเป็นแบบซีรีส์เกาหลีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วแบบคือถือว่าตอบรับดีมากอืม
โอ้ชอบหลายฉากเลยเพราะ
ที่สุดเอาที่สุด
เอาที่สุดใช่ไหม น่าจะเป็นฉากที่น่าจะเป็นฉากแต่งงาน
อ่าเออทำไมทำไม
เพราะ มัน location มันสวยแล้วก็
อืม
feeling อะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเหมือนจริงมากมันเหมือนเราเข้าพิธีแต่งงานจริงๆแล้วคือวันนั้นฮาน่าแบบ
ใช่
สวยมาก <laughs> สวยจริงๆครับคือเขาเดินมาแล้วก็จะมีแสงไฟส่องมาคือเหมือนนางฟ้าเดินมาจากสวรรค์แบบใส่ชุดเจ้าสาวแบบ
เออ
เออ
แล้วเรายืนอยู่คือเราเข้าใจความรู้สึกของเจ้าบ่าวที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานแล้วเห็นเจ้าสาวสวยๆเดินมาแบบ
อืม
คือตอนนั้นอารมณ์นั้นมาเลยอ่ะอืม
อืมอ่ะละฮะล่ะ
ชอบ
หนูชอบตอน <laughs> ใส่ชุดเจ้าสาวแล้ววิ่งหนีมาเจอเขา
เออ
<laughs> อันนั้นก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ชอบเพราะว่า
อืม
เหมือน แบบเขาขับรถมาจะชนอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
แล้วลงมาปุ๊บหันหน้ามาเจอกันแบบโอ้มันดูเป็นเกาหลีมากเลยอะ
เออ
ชอบอะ
<laughs>
ยังค่ะขนาดถ่ายทำอยู่ก็ยังกระแสดีขนาดนี้เนาะก็คือเวลาเราไปถ่ายละครเนี่ยคือทุกคนเขาจะแบบ
ขี้ตา คือมันหงุดหงิดอะ มันอยากเอาออกมากเลย
<laughs> ขนาด
เออเอาไปแล้วจ้ะเขินแล้วจ้า
ตอน ขนาดที่ เราไปกอง
อ่า
ทุกคนแบบแฟนคลับเนี่ยก็จะแบบใจจดใจจ่อรอแบบรอรูปรอแบบ
รอ story
story ของเราอะไรอย่างงี้ตลอดคือแบบว่าขออีกขออีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วลงไปคือไม่หนำใจเขา
ไม่พอค่ะคือแบบว่า อยากให้ลงอีกบางทีลงแค่อันเดียวแบบทำไมไม่ลงอีกแบบอยากเห็นอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือส่วนใหญ่ story ของเราเราจะไม่ค่อยมีเวลาลงอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องเข้าฉาก
ใช่
อืม
แต่เราจะมี PR ส่วนตัวของเรา
ใครใครใคร
<laughs> ในการ คอยแบบคอยแอบถ่ายเราอยู่ตลอดเวลา
ผู้จัดการหนูเอง
แล้วแฟนคลับก็จะไวมากแบบ repost ไวมากครับ
<laughs> ใช
อื่ม
ก็ดีครับที่ feedback ละครที่แฟนๆเขาแบบ feedback กลับมาดี
อืม
เขาก็ชมเรื่องภาพเรื่องฉากสถานที่แล้วก็แบบ costume เสื้อผ้าหน้าผมแบบ
อืม
คือสวยงามคือมันยังไม่มีภาพเคลื่อนไหวออกมามันจะเป็นภาพนิ่งก่อน
อืมเป็นภาพนิ่งอย่างเดียว
อืมแฟนคลับนี่บอกว่ามั่นกันแล้วนะห้ามแบบนู่นนี่นั่นนะ
เออ
คือแบบเตือนเราตลอดพอเวลาเราลงแบบแคปชั่นอะไรเงี้ยแบบ
แต่ก็จิ้น
มั่นแล้วนะคือมั่นอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อโอเคคือแฟนคลับแบบอินตั้งแต่ตอนตั้งแต่แบบ
อืม ละครยังไม่ออน
ใช่ยังไม่ on แล้วเรายังถ่ายแค่แบบนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือภาพมันเหมือนจริงมาก
ใช
อื่ม
ภาพที่ทางช่องเอาไปลงเป็นถ่ายแบบเบื้องหลังเลยแต่ว่ามันดูเหมือนการแต่งงานกันจริงๆฮะ
อืม
เออ
อินไหมล่ะ
ผมอินมากเลย <laughs> อินครับอิน
รอบที่สามแล้วใช่ไหม
แล้วครั้งที่สามแล้วที่เจอ
รอบที่สามครับ
เออ
สนุกค่ะ
ก็ห่างจากเรื่องล่าสุดก็5 ปีอ่ะก็นานเหมือนกันนะ
อืม
ใช่
อืมอ่ะพอกลับมาเจอกันในรอบ5 ปี
ก็ดีค่ะแบบทำให้กล้าเล่นมากขึ้นแบบกล้าแหย่กล้าแบบอะไรอย่างเงี้ยเขามากขึ้น
เออ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเขาที่ <laughs> แหย่เรา
เราไปทำอะไรฮาน่าบ้าง
ไม่คือน้องเขาจะเป็นคนแบบนิ่งๆอ่ะ
อ่า
ดูแบบเหมือนสล็อตอ่ะแบบ
จะรอด
จะแบบ
ตลอดเลยเหรอ
นิ่งๆแล้วก็เชื่องช้าอย่างเงี้ยเราก็จะชอบแบบชอบทำให้เขาแบบว่า active
อ่า
refresh ตัวเองหน่อยก็จะชอบแบบชอบแหย่ชอบแกล้ง
อืม ได้ผลไหม
เหมือนเดิม
ก็ได้ผลอยู่หนูก็เล่นกับพี่อยู่ไง
เออ
<laughs> นิดนึงคือวันไหนที่เขานอนพอก็จะสดชื่นมากเลย
อ่ะ อ่ะแล้วฮาน่าล่ะมีพอได้ความสนิทพอสนิทกันขึ้นแล้วเรากล้าเล่นกล้าแกล้งอะไรเขามากขึ้น
ก็เยอะนะคะบางทีก็แบบไปแหย่เขาแบบ ไป วิ่งแบบอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ข้างหลังก็จะแบบหาอะไรให้เขาเล่นอ่ะจะชอบเล่น
อืม
เหมือนหมาเนาะแบบหาอะไร หาอะไรให้เขาเล่น เราวิ่งวิ่งมาคาบอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ใช่ก็แบบหาแบบ TikTok นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาเล่นไงก็จะแบบเออ
อ๋อ เออ
นิดนึง
แสดงว่าเราก็ชอบ TikTok เล่นเล่น TikTok กันอยู่ปกติเลยเป็นประจำ
ก็ เล่นบ้างเนาะแบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามแบบหาเฮ้ยอันนี้มันได้อยู่อันนี้เล่นเล่นได้เล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยเอาเล่นง่ายๆไว้ก่อนยากๆทำไม่ค่อยได้
อืม อ่า
อืม
แต่ว่าเราก็โดนเขาลากมาเล่น TikTok ด้วยกันบ่อย
เขาจะเป็นสายเต้นไงแต่ผมจะชอบแบบชอบทำเป็น
อืม
react มากกว่าแบบดูคลิปคนนู้นก็ทำเป็น
อืม
react ตัวเองขำๆหรือว่าcover พากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่นี่เขาจะเต้นเต้นเต้น
อ่า อืม พอถ้าเกิดโดนเขาลากไปเต้นก็โอเคไหมล่ะ
ก็โอเคครับ
โอเคอะเต้นเล่นได้
เต้นได้ไหมเต้นเก่งไหม
อะไรที่ฮาน่าชอบผมก็ชอบฮะ
อ่ะ ไอ้เนี่ย
จ้ะ
อันนี้เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าจะจีบน้องอ่ะนี่น้องสุดแล้วเอายังไง จะจีบไหมจะเริ่มจีบยัง ไปเรื่องนู้นแล้วนะ
ก็พยายามอยู่ครับกำลังดูดูเขาอยู่เนี่ย
เอาเปลี่ยนเรื่องแล้ว
<laughs>
เอออ่ะดูเขาเขินนะ
เออแดดก็ไม่ได้แรงแบบแก้มแดงมากเลยฮะ
เออเราจะเริ่มยังไงดี
ก็เขินกันเนาะ ผมพูดต่อหน้า
<laughs> ฝนนี่แหละนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เจอแต่แบบฝน
ก็มีก่อนหน้านี้ โควิดไปแล้วแล้วก็มีแบบตอนน้ำท่วมเพราะว่า location หลักเราไปอยู่ที่โคราชเขาใหญ่
อ่า อ่าอะไร
ก็จะแบบมีน้ำท่วมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ่ะหยุดไป
อืม
แล้วก็มาเจออันนี้ก็เป็นโควิดอีกเลย
เออ
<laughs> ก็แบบมีอุปสรรคนิดหน่อยอะค่ะ
อืม คาดว่าจะได้ดูภายในปีนี้ไหม
ต้องปีนี้อยู่แล้วครับ
อืม
ต้องภายในปีนี้ฮะ
อืม กันนานๆอยู่ด้วยกันนานๆอะไรเงี้ย
เออใช่คือเรารักกองนี้ไง เรารักทีมงานเรารักผู้กำกับรักนักแสดงด้วยนะฮะ
<laughs>
<laughs> คืออยากอยู่ด้วยกันนานๆเออ
ถึงปีไหม
แต่มันมีความสุขจริงๆนะถ่ายทำละครเรื่องเนี้ยอืม
มีความสุขเพราะอะไรซะส่วนใหญ่
ก็
เพราะทีมงาน
เอ๊ะเขาถามพี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอาละ
เอออ่ะ
ตอบแทน
อ่ะ
ครับ
นี่คือ
<laughs> ก็ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับในละครเรื่องนี้ฮะ
เออ อืม
ทำให้เรามีความสุข
ข้างๆด้วยเนาะ
อันนี้ก็ มีความสุขอยู่แล้ว <laughs> ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับรอติดตามชมละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยด้วยนะครับก็เป็นการกลับมาเจอกันของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับน้องฮาน่าซึ่งตอนนี้พวกเราก็กำลังเร่งถ่ายทำกันเต็มที่เลยนะครับถ้าคิดถึงพวกเรานะครับอยากชมละครของพวกเราเร็วๆแล้ว รอติดตามชมนะครับภาพอัปเดตเบื้องหลังนะครับก็จะมีทั้ง ข่าวสารต่างๆจากทางช่องด้วย
ใช่ แล้วก็ใน
นะครับ
IG ของพวกเราสองคนด้วยนะคะก็ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะเราก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆค่ะ